สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้ผมจะพาไปแก่เฟี้ยงครับมาใส่ กระเจียวที่เฮาปลูกไว้ครับเอามาโปกมันไว้ครับเพื่อที่จะคุ้มหญ้าไว้บ่ให้หญ้าเกิดครับเวลาต้นกระเจียว ปงขึ้นมาก็จะได้ บ่มีหญ้ามารบกวนครับ ผมจะเอารถไถไปแก้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นรถไถ เค อาร์ ที นี่ครับใส่ดีครับ นี่แหละเกี่ยวขั้นนี้แหละครับแกมือนี้ ก่อนอื่นเราต้องเสริมเฮียนรถ ให้มันสูงก่อน เพื่อที่จะได้ใส่เฟี้ยงให้มันได้หลายๆ ขั้นตอนการทำก็บ่ได้ยุ่งยากครับ แค่ตัดไม้ไผ่มา ตั้งๆไว้แล้วก็เอาเสียกมัด จะได้ประมาณนี้ ก็เป็นคอก ใส่เฟี้ยงเรียบร้อย ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ ครับ ได้เวลาแล้วครับ จากนั้นก็สิ ไปแก้เฟี้ยงครับ ไปครับตามไปครับ ว่ามันสิปั่นเฟี้ยงได้ ตอนนี้กำลังตีโค้งครับตัวนี้ ตีโค้งอย่างสวยงาม ด้วยผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้ได้ ลงมาแล้วครับนี่ครับเฟี้ยงครับ จะกวดเอาเฟี้ยงจากตรงนี้ครับ นี่คือ นี่คือปลาเฟี้ยง ที่จะเอาไปใส่ต้นกระเจียว
อ๋อเพิ่นขั้นมาต้น
การผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อยครับ นี่ครับเราก็จะต้อมต้อมเอาเฟี้ยง เฟี้ยงมันก็บ่ได้อยู่เป็นกองนะครับมัน รถ เกี่ยวเขาเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเขาก็มาต้อมต้อมเอา จากนั้นก็หอบขึ้นรถ ครับพนักงานมีสองคน ผู้หนึ่งกำลัง ผู้หนึ่งกำลังย่างมาอยู่คุณ นะครับคนหนึ่ง ภารกิจสำหรับมื้อนี้ นะครับเฟี้ยงเอเรครับเฟี้ยง ครับคนหนึ่งครับตัวจอย มันจะบ่มีแรงยาง กบอ่ะ ใช่ โอ้นี่บ่ กบบ่ไปแปรบ่ นี่ปลาไหลสิ พวกไงเสียเออมันรักรักรักไป เฟี้ยง ต่อมันก็เอาได้ครับต่อมันนะ ออกไปเลยต่อมันนะ นี่คือภาพมุมสูง ครับพนักงาน ขยันแน่จักหน่อย จ้าย้อนมาบัดเนี่ย ย้อนมายำให้ มาเลยยำเลย โอ้ยเอาไว้ให้นะพ่อ กวดมามันเมื่อยจ้ะนะ แล้วสิไปกวดมาให้หยัง ย้ายขึ้นมาพี่บ่เนี่ย ขึ้นมายำซื่อนี่ ขึ้นมา เดี๋ยวสิ ไปนะเพี่ จากนั้นฟางก็ได้เต็มรถ แล้วครับ ตัวนี้ก็สิเอาไปลง ใส่แปลงกระเจียว ครับสูงครับ มีผู้กล้าตาย อยู่ข้างบนผู้หนึ่ง ครับ รถไล่คนขับครับ ขับรถแบบ ไม่ต้องใส่คนขับยากครับ อยู่ข้างบนก็มีผู้หนึ่งไม่กล้าตาย ตอนนี้ก็ได้มาถึงแปลงปลูกกระเจียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ แปลงปลูกกระเจียวจะหายเบื้องครับ นี่คือแปลงปลูกกระเจียวที่เราได้ทำการปลูกลงดินไว้แล้วครับนี่ครับ เราก็จะเอาฟางมาใส่ตรงนี้ คลุมไว้บ่ให้หญ้ามันเกิดครับ นะครับ พนักงานก็ อยู่สูงๆครับ นี่ครับเราปลูกได้ทำการปลูกในร่อง ทุเรียนปลูกทุเรียนไปแล้วก็ พื้นที่ว่างเราก็ปลูกกระเจียว นะครับ ขนลงมาเลย นาน เจ้าจะโดดรถ ครับพนักงานของเราก็ ดูดู มีวิธีการเอาหญ้าคลุมดินครับคลุม คลุมไว้บ่ให้หญ้าเกิด ว่าเฮา ประหยัดพลังงานของเฮาเวลา ฝนตกมาจะบ่ได้บ่ต้องมาลกหญ้าเพราะว่าหญ้ามันนี่จะเกิดก่อนกระเจียวครับ หญ้านี่ งาม ก็กระเจียวแนวบ่อยากให้งามผัดงามแนวบ่อยาก แนวอยากให้งามก็บ่งาม นะครับสาเหตุของการคลุมดิน หนึ่ง ทำให้ เป็นปุ๋ยก็ได้ครับเวลามันละลายมาแล้ว ย่อยสลายมาแล้วมันก็สิเป็นกลายเป็นปุ๋ย สองก็คือคลุมดินนี่แหละครับสามก็คือเก็บความชื้นในดินไว้ เฮาบ่ต้องรดน้ำยากครับปลูกไว้ก็คลุมจั่งซี้แหละ ถ้าบ่คลุมก็ได้ครับแต่เฮาต้อง ถ้าเฮาบ่คลุมเฮาก็ต้อง ลกหญ้าแหละครับ ลกหญ้าครับนี่ครับ พนักงานก็สิดูจักหน่อย บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ นะครับ แกมันนี่ก็รถที่สองแล้ว มันบ่ทันสิแล้วอยู่ครับ เหลืออีก หลายอยู่ครับ นี่ครับ ที่ปลูกไว้ก็เลย ปลูกแซมน้ำร่องทุเรียนไป เอ่อ ถามนะครับ ขอถามนะครับ หิวน้ำไหมครับ บ่ปากพนักงานเฮาบ่ปาก พนักงานเฮาก็สิ ดูนะจักหน่อย ขยันขันแข็ง นี่ครับเป็นอันจบ จบคลิปครับมื้อนี้ครับ คือเวลาเฮาคุ้มเสร็จแล้วมันก็จะเป็นจังซี่แหละครับ มองดูแล้วก็เออ ดีครับ คุ้มไว้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอฝากติดตาม นี่ด้วยครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ